นี่ครับค่าแรงขันน็อต2ตัวครับ เจ้าของนาใจดีนะครับให้300นะครับให้300ขันน็อต2ตัวขอบคุณครับขอบคุณครับ ทีสตาร์ทก็ติดนะครับบางทีก็ไม่ติดนะครับ นี่อาการแบบนี้ช่างโมดรู้แล้วว่าเป็นกับอะไรครับคูโบต้าชอบเป็นนะครับคูโบต้าชอบเป็นนะครับ
นะเอานี่ออกเลยนะ
คูโบต้าชอบเป็นนะครับแน่ช่างโมดจะมาเดินครับเช่างโมดก็รู้สาเหตุแล้วนะครับ เพราะว่านี่นะครับ คูโบต้าไม่มีอะไรมากนะครับคูโบต้าครับหนึ่ง ช่างโมดมาดูรถไถสตาร์ทไม่ติดนะครับ เจ้าของรถบอกว่าโมโหจังว่าสันรถสตาร์ทไม่ติดว่าจะ สตาร์ทติดจะเอาเข้าไปศูนย์พัฒนา วันนี้ช่างโมดมาดูนะกลางไร่กลางนาช่างโมดก็รับงานนะครับถ้าว่างนะครับถ้าว่างนะครับ สตาร์ทแล้ว สตาร์ทไม่ติดไฟหน้าจอขึ้นดีๆนะครับไฟหน้าจอขึ้นดีๆ สตาร์ทไม่ติดนะครับช่างโมดจะมาดูอาการก่อนนะครับเอาลองสตาร์ทเลยครับ
ดับปึ๊บเลยนะ
ลองสตาร์ทนะครับเดี๋ยว ลองสตาร์ทว่าช่างโมดจะบอกว่าจะเป็นอะไร
เนี่ย
เอาลองไหม
เดี๋ยวให้มันขึ้นก็จะพักมันก็ขึ้นเองมัน
อ๋อครับอาการแบบนี้ช่างโมดรู้แล้วครับเจ้าอาการแบบนี้ช่างโมดรู้แล้วนะครับ ก็
เสร็จแล้ว
นะครับอาการแบบนี้ช่างโมดรู้แล้วนะครับรู้แล้วดับเครื่องก่อน เปิดฝากระโปรงเลยครับ ทีสตาร์ทก็ติดนะครับบางทีก็ไม่ติดนะครับ อาการแบบนี้ช่างโมดรู้แล้วว่าเป็นกับอะไรครับคูโบต้าชอบเป็นนะครับคูโบต้าชอบเป็นนะครับ
นะ เอานี่ออกเลยนะ
คูโบต้าชอบเป็นนะครับแน่ช่างโมดจะมาเดินดูตรงนี้นะครับช่างโมดเดินดูตรงนี้นะครับ เบิบช่างโมดจะมาเดินดูตรงนี้
แก่นี่เลย
ว่าเป็นกับอะไรนะครับ ช่างโมดเดินดูตรงนี้นะครับดูก่อนว่า
ขันจริงๆอยู่ตรงนี้
ขั้วบวกขั้วลบ แน่นไหม นะครับ
เนี่ยจังได้ ขันก็ขันอยู่เนี่ย
โอ้ย
ป้องไปแล้ว
ปึ๊บนะครับ แล้วช่างโมดจะมาดู
3-4 คืนแล้วนะนอนอยู่นี่ไง
ช่างนอนอยู่3 คืน4 คืนแล้วว่างั้นนะ ช่างโมดลองสตาร์ทดูทีนี้
ทางเขาเอาลองดู
ช่างโมดลองสตาร์ทดูนะครับ แน่
นั่น
เห็นไหม ครับ ช่างโมดแก้ไขก่อนนะแล้วจะมาบอกนะครับครับช่างโมดก็รู้สาเหตุแล้วนะครับ เพราะว่านี่นะครับ คูโบต้าไม่มีอะไรมากนะครับคูโบต้าครับหนึ่ง สายแบตนะครับขั้วแบตนะครับส่วนมากให้เรามาดูขั้วแบตก่อนนะครับ ถ้าเราสตาร์ทปุ๊บไฟหน้าจอหาย มันจะมีอยู่3จุดนะครับ3จุดนะครับ มันจะมีอยู่3จุด ใหญ่ๆนะครับบอก3จุดใหญ่ๆก่อนหนึ่ง เนี่ยเส้นสีแดงสีแดงตัวนี้นะครับกับคูโบต้านะครับตัวนี้เส้นตัวนี้ มันจะเอาไฟไปใช้ในรถยนต์นะ ในรถนะครับตัวนี้นะครับเส้นตัวนี้นะครับเนี่ยสีแดงนะครับตัวนี้นะครับ เส้นตัวนี้สำคัญมากเลยนะครับมันจะใช้ไฟทั้งคันเลยนะครับ ส่วนเส้นตัวนี้มันจะเข้าไปไดสตาร์ทใช้ไฟไดสตาร์ทอย่างเดียว แล้วเวลาเราสตาร์ทเส้นตัวนี้จะสั่งงานจากสวิตช์กุญแจหรือบิดสตาร์ทสั่งงานเข้าเลี้ยงระบบนะครับเข้ามาฟิวใหญ่ตัวนี้ เข้ามาฟิวใหญ่ตัวนี้ก็ แล้วออกจ่ายตัวนี้นะครับจ่ายตัวนี้ฟิวใหญ่จะมี3ตัว นะครับหลักใหญ่ๆนะครับให้เราเช็คฟิวตัวนี้ก่อน เช็คฟิวตัวนี้ก่อนแล้วก็สาย แบตสีแดงนี้ก่อนนะครับ นี่ครับแบตสีแดงตัวนี้ก่อนอันนี้ผมลองคั่วดูนะครับ แล้วก็เส้นตัวนี้ ไม่เป็นไรแล้วเราก็เดียดที่ ก็สาเหตุมันอยู่ตรงที่ว่า ขั้วลบเนี่ยนะครับขั้วลบมันอยู่กับน็อตเบอร์14ตัวนี้มันเข้าสนิมนะครับขึ้นสนิม แล้วสายดินผ่าน ไม่สะดวกนะไม่สะดวกพอผม ย้ายสายดินมาใส่ตรงนี้ออกจากตรงนี้มาใส่ตรงนี้สตาร์ทติดนะครับ คือสาเหตุมัน คือขั้วแบตนะครับขั้วแบตสายดินหรือสายลบของเรานี่แหละครับ ตัวนี้มันขึ้นสนิมแล้วไฟมันผ่านไม่พอนะครับเวลาสตาร์ท ไฟหน้าจอจะดับนะครับหรือสตาร์ทไม่ไหวเพราะไฟไม่มาไม่พอนะครับ อันนี้เราต้องแก้ไขตัวนี้ขันน็อตและขัดสนิมออกนะครับขันน็อตให้ดีแล้วขัดสนิมออกให้ดีนะครับ คือเกลือมันเยอะนะครับตัวนี้ก็จบแล้วนะครับคูโบต้าไม่มีอะไรมากนะครับคูโบต้าครับ ถ้า ถูกใจก็คอมเมนต์ อยากรู้อะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะเรื่องคูโบต้านะครับคูโบต้ารถไถคูโบต้าหรือ รถยนต์ก็ได้นะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับรถสตาร์ทไม่ติดยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาถามได้นะครับ แล้ว ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับกดติดตามด้วยครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับทีนี้ช่างโมทย์แก้ไขเสร็จแล้วนะครับ ก็เพิ่มสายดินหรือสายลบนะครับ เส้นหนึ่งเข้ามาตัวนี้นะครับแล้วก็ ขันน็อตให้แน่นๆขัดสนิมออก พอได้นะครับแล้วก็ให้เจ้าของเขา ขัดเองนะครับเพราะว่าอยู่กลางไร่กลางนาพอดีช่างโมทย์ก็มีงานที่ร้านนะครับ ลองสตาร์ทเลยเอาสตาร์ทเลยครับคุณตา นี่เร่งนะครับเนี่ย ดับสตาร์ทใหม่ครับดับสตาร์ทใหม่ สตาร์ท นะในนิ่มนะครับโอเค โอเคนะครับสรุปรถไถคูโบต้าสรุปรถไถคูโบต้าสาเหตุสตาร์ทไม่ติด เป็นเพราะ สายลบนะครับสายดินนะครับที่มาลงจะลง จากขั้วแบตลงมาโครงเหล็กนะครับตัวนี้ก็มีส่วนนะครับไฟเดินไม่สะดวกนะครับไฟเดินไม่สะดวกแล้วก็สตาร์ทไม่ได้ เวลาสตาร์ทดังแป๊กหรือไฟหน้าจอหายนะครับตัวนี้แล้วก็ช่างโมดก็มาแก้ไขตัวนี้ แล้วก็ ขันน็อตใส่โครงตัวนี้ช่วยกันนะครับช่วยกันแล้วก็ขัด ให้ขัดความสะอาดน็อตตัวนี้ แล้วก็ จบนะครับจบครับคูโบต้าไม่มีอะไรมากนะครับครับสวัสดีครับ สายแบตนะครับขั้วแบตนะครับส่วนมากให้เรามาดูขั้วแบตก่อนนะครับ ถ้าเราสตาร์ทปุ๊บไฟหน้าจอหาย มันจะมีอยู่3จุดนะครับ3จุดนะครับ มันจะมีอยู่3จุด ใหญ่ๆนะครับบอก3จุดใหญ่ๆก่อนหนึ่ง เนี่ยเส้นสีแดงสีแดงตัวนี้นะครับกับคูโบต้านะครับตัวนี้เส้นตัวนี้ มันจะเอาไฟไปใช้ในรถยนต์นะ ในรถนะครับตัวนี้นะครับเส้นตัวนี้นะครับเนี่ยสีแดงนะครับตัวนี้นะครับ เส้นตัวนี้สำคัญมากเลยนะครับมันจะใช้ไฟทั้งคันเลยนะครับ ส่วนเส้นตัวนี้มันจะเข้าไปไดสตาร์ทใช้ไฟไดสตาร์ทอย่างเดียวแล้วเวลาเราสตาร์ทเส้นตัวนี้จะสั่งงานจากสวิตช์กุญแจหรือบิดสตาร์ทสั่งงานเข้าเลี้ยงระบบนะครับเข้ามาฟิวใหญ่ตัวนี้ เข้ามาฟิวใหญ่ตัวนี้ก็ แล้วออกจ่ายตัวนี้นะครับจ่ายตัวนี้ฟิวใหญ่จะมี3ตัว นะครับหลักใหญ่ๆนะครับให้เราเช็คฟิวตัวนี้ก่อน เช็คฟิวตัวนี้ก่อนแล้วก็สาย แบตสีแดงนี้ก่อนนะครับ นี่ครับแบตสีแดงตัวนี้ก่อนอันนี้ผมลองขั้วดูนะครับ แล้วก็เส้นตัวนี้ ไม่เป็นไรแล้วเราก็เดียดที่ ก็สาเหตุมันอยู่ตรงที่ว่า ขั้วลบเนี่ยนะครับขั้วลบมันอยู่กับน็อตเบอร์14ตัวนี้มันเข้าสนิมนะครับขึ้นสนิม แล้วสายดินผ่าน ไม่สะดวกนะไม่สะดวกพอผม ย้ายสายดินมาใส่ตรงนี้ออกจากตรงนี้มาใส่ตรงนี้สตาร์ทติดนะครับ คือสาเหตุมัน คือขั้วแบตนะครับขั้วแบตสายดินหรือสายลบของเรานี่แหละครับ ตัวนี้มันขึ้นสนิมแล้วไฟมันผ่านไม่พอนะครับเวลาสตาร์ท ไฟหน้าจอจะดับนะครับหรือสตาร์ทไม่ไหวเพราะไฟไม่มาไม่พอนะครับอันนี้เราต้องแก้ไขตัวนี้ขันน็อตและขัดสนิมออกนะครับขันน็อตให้ดีแล้วขัดสนิมออกให้ดีนะครับ คือเกลือมันเยอะนะครับตัวนี้ก็จบแล้วนะครับคูโบต้าไม่มีอะไรมากนะครับคูโบต้าครับ ถ้า ถูกใจก็คอมเมนต์ อยากรู้อะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะเรื่องคูโบต้านะครับคูโบต้ารถไถคูโบต้าหรือ รถยนต์ก็ได้นะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับรถสตาร์ทไม่ติดยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาถามได้นะครับ แล้ว ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับกดติดตามด้วยครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ